มามากินอุ้ยอันนี้ยาวมากเลยค่ะพี่น้องอุ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาว ว้ายมะขามบ้านนี้ใหญ่ยาวมากเลย ดูสิคะ อ๋อ
ของที่จะรีวิวนะคะ ของที่จะรีวิวของที่จะรีวิว ก็เป็นมะขามแช่อิ่มนะคะ จากเพื่อนใน Facebook นะคะ มะขามแช่อิ่มจากชัยภูมิ มะขามยักษ์ ฝักใหญ่มากจริงๆนะคะ คัดมาให้เลย รอสอนะคะหนึ่งกิโลร้อยสามสิบบาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็ ไปสั่งกันได้นะคะ แอดเฟซไปนะคะ เจไลรวยปังพลังแห่งความสุขนะคะ แล้วก็ทักซื้อขายกันได้ค่ะ ส่ง รวดเร็วทันใจค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรอสอนะคะ มะขาม ยักษ์ แช่อิ่ม มะขามเปรี้ยวยักษ์แช่อิ่มค่ะ ธุรกิจนี้เห็นหลายช่องนะคะ ที่เขารีวิวลง เอ่อ YouTube นะคะ ถ้าใครมีพื้นนาพื้นที่นะคะ พื้นที่ที่ออกจะเป็นแนวดิน กรวดนิดๆหรือเปล่าคะจะปลูกต้นมะขาม เปรี้ยวยักษ์นี้มีรายได้ดีพอสมควรเลยนะคะ เป็นต้นเตี้ยๆนะคะ ลูกดกๆนะคะ ที่เห็นใน YouTube หลายๆช่องถ่ายทำนะคะ ใครสนใจธุรกิจนี้ก็ไปต่อได้นะคะ คนจะไปซื้อยกเหมาเหมาต้นเหมาสวนเลยนะคะ เหมาสวนเลยมาทำ เพื่อที่จะมาทำมะขามแปรรูปหลายๆชนิดนะคะ อันนี้แม่แม่แนะนำให้เป็นแนวทางนิดนึงนะ ไม่ได้มีความรู้เรื่อง <laughs> เกษตรอะไรมากมายค่ะ แต่เห็น ชอบไปชมในช่อง YouTube ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งกิโลรอสอนะคะ รอสอค่ะ ดูแต่ปากพอนะ อืม ไม่ได้ทำพริกเกลือนะคะ อร่อยค่ะ สั่งสองกิโล อืม อืม แซ่บ อืม ฝักใหญ่ๆเลย อืม มะขามมีขาบอก อร่อย อร่อย ถ้าใครชอบพริกเกลือ ออกเค็มๆนิดๆก็ได้นะคะ แต่แม่บ้านพอดีกิน ไม่ต้องจิ้ม มีความเปรี้ยวนิดๆ ใหญ่ไปถึงไหน ใหญ่กว่าหน้าแม่อีก ฮะ ใหญ่ไหม มาฮะมามากิน อุ้ย อันนี้ยาวมากเลยค่ะ พี่น้อง อุ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาว ว้ายมะขามบ้านนี้ใหญ่ยาวมากเลย ดูสิคะ อ๋อ ไม่อยากให้เห็นหน้าเบื่อหน้าตัวเอง หน้าเดิมๆ ก็ไม่มีอะไรมากมาย คอนเทนต์รีวิวมะขามแช่อิ่มนะคะ ของเพื่อนใน Facebook มีที่มาที่ไปนะคะ เพื่อน ทำไมถึงได้รู้จักกัน หลังจากปล่อยคลิปนี้ไปแล้วก็จะ ทำคลิปคอนเทนต์พิเศษนะคะ คอนเทนต์อะไรก็รอติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ด้วยก็ได้นะคะ พบกันหน้าคลิป อ่า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นคอนเทนต์อะไรรอติดตามนะ คอนเทนต์นี้คิดว่า ทุกคนคงกลืนน้ำลายตาม อึกอึกเอือกเอือก มะขามแช่อิ่ม <laughs> โอ้โหใหญ่กว่าหน้าแม่อีก ปลอดภัยไร้โควิดสุขภาพดีแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เพื่อนๆ YouTube บ๊ายบายทุก